ว่าโอ้นะ คือเรื่องนี้เขาเป็นองค์การขนาดใหญ่ครับ พวกเราเรียกว่ามองไม่เห็นที่อะไรมันจะกลับมาได้เลยนะครับ เรียกว่าสงสารลุงพลมาก เขาจะให้ลุงพลติดคุกห้าปีเลยนะฮะ ติดคุกห้าปีเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับ จนกว่าคดีนี้มันจะเสร็จ ยังมีคดีอื่นเพียบ นะ เรียกว่าเขาสะใจกันมากนะครับ สะใจเอิกกระเลิกนะ อันนี้พูดตามความจริงนะ เขาสะใจกันมากนะครับ เรียกว่าพวกเราต้อง ต้องหลบๆเลยนะครับ ต้องบอกกันว่าเออ ทนให้ได้ในคำด่านะครับ ทนให้ได้ในคำด่า คำ คำอะไรเราต้อง ต้องรับได้ทุกสถานการณ์นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้มันจะตีกลับมานะครับ มันพลิกกลับมา พลิกกลับมาอย่างมโหฬารเนี่ยนะฮะ เรียกว่า ทนายบางท่านเรียกทนายตั้มว่าอัจฉริยะเลยนะฮะ การมองในหนึ่งเรื่องหนึ่ง หนึ่งอย่างนะครับ การมองหลายคนเนี่ย มันจะมองเห็นใน ในหลายแง่นะฮะ พวกเราอาจจะเห็นตื้นๆ คนมีปัญญามากจะเห็นสูงขึ้น เห็นเหลี่ยมมุมต่างๆ ต้องใช้ ต้องใช้ประสบการณ์สูงนะฮะ ต้องใช้ประสบการณ์สูง เพราะว่าวิธีการต่างๆบนโลกเนี่ย มันก็จะมี ขั้นตอนหลักการแง่มุมเหลี่ยมคมของมันอยู่นะครับ มีเทคนิคอยู่ ดังนั้นคนที่มีประสบการณ์สูงเรื่องนี้เท่านั้นครับ จึงจะคลี่คลายได้ โอ้โหนะ ท่านทนายตั้มเนี่ยเรียกว่าทำให้ทนายท่านอื่นต้องเรียกว่าอัจฉริยะเลย ทำให้คนที่มองไม่เห็นหลายมุมเนี่ย มันบังอยู่นะฮะ พอมันผุดขึ้นมาปุ๊บ มันเหมือนพวยพุ่งขึ้นมาเลยนะ ทำให้คนมองเห็นไกลๆ อ้าว โอ้ นั่นภูเขาไฟนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะ คือการมองในเรื่องเดียวจะต่างกันมาก นะครับ และล่าสุดพอดีท่านได้ไปดูนะ ของพอดีผมไม่ค่อยชอบดูสื่อนะ เป็นนิสัยยังไงก็ไม่รู้นะ นะครับ ก็ไปเห็น คุณมุกดานะครับ คุณมุกดานะครับ ไปเอาผู้อ่านข่าวท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้เรียกว่าเดือดเลยนะ ท่านมาเดือดเนี่ย เดือดด่าสื่อครับ คุณยุคนมั้งฮะ เดือดด่าสื่อครับ ได้โอ้โหนะ ท่านพูดได้ ได้ครบเครื่องมากนะฮะ คือเขาบอกว่าสื่อเนี่ย มาเขียนสำนวนให้ตำรวจครับ ทุกวันนี้สื่อทุกอย่างเนี่ยมาเขียนสำนวนให้ตำรวจนะฮะ ทำเป็นหลักการเป็นขั้นตอนนู่นๆนะ เป็นวิธีการต่างๆนะครับ เรียกว่าคุณยุคนด่าเดือดมากเลยครับ บอกเลิกเถอะ เลิกเถอะ ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายใดๆแล้วนะครับ แล้วยัง พยายามที่จะมา ทำให้สังคมสับสน จูงใจคนที่ไม่รู้ให้หลงตามเนี่ยนะ ถือว่าบาปนะ ถ้าเรื่องบาปกรรมถือว่าบาปนะครับ นะครับ นี่ นี่คือการตีกลับนะฮะ นี่คือการตีกลับครั้งใหญ่ เรียกว่าทำให้สิ่งที่เรามองไม่เห็นช่องทางเนี่ย ถูกตีกลับ ผมก็ยังคิดลึกๆอยู่ว่า คนไม่ผิดมันต้องมีอะไรที่ ต้องดีขึ้นสิ คนไม่ผิดต้องมีอะไรดีขึ้นสิ ก็พูดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ภาวนาในใจอยู่เรื่อยๆนะครับ คนไม่ผิด ถ้าไม่ผิด มันจะต้องไม่ให้ความผิดนั้นน่ะ มันจมลงไปสิ จะยุคคนชั่วมากกว่าคนดีก็แล้วแต่นะครับ ขอให้พลังความดีนั้นมันตีขึ้นซะ นะครับ แต่ก็ไม่เห็นเหลี่ยมมุมว่าใครจะทำเรื่องนี้ให้มัน ให้มันดีขึ้นครับ ผมใช้คำว่า miracle นะ ภาษาอังกฤษคือ miracle นะ มัน มันอัศจรรย์นะฮะ มันอัศจรรย์เลยนะฮะ จริงๆนะครับ คนคนเดียวครับ คนคนนั้นต้องเด็ดเดี่ยวเกินไป ที่ทุกคนจะคิดได้ว่า เขาเดินไปในมุมที่มืดมิดสนิทเนี่ย เขาไปทำให้เกิดแสงได้นะ คือ ทนายตั้มครับ เขาไปอยู่ในดงกันนะ ดงไหนครับ เขาไม่เกรงกลัวเลยนะครับว่าจะพาลูกความเขามุ่งไปยังไงไปอยู่เหลี่ยมไหนเนี่ย ทนายตั้มเห็นหมดครับ จะเห็นเหลี่ยมไหนไม่ให้ ถ้าขณะเสียเปรียบ ต้องให้เสียเปรียบน้อยที่สุด นะ นี่คือวิธีการมองนะ นะ แล้วก็สามารถ ผลักดันออกมาสู่ทางแจ้ง ทางถูกต้องให้สังคมเห็น เป็นวิธีเดียวโชคดีในเรื่องนี้ก็คือ ลุงพลเนี่ย มันเป็นคดีนี้คดีที่คนสน สนใจหมดนะสนใจมากทั้งประเทศอ่ะ ก็นึกถึงสภาพสื่อนะครับ สื่อทั้งหมดจะมากองกันอยู่ในในนี้ เป็นไงฮะ สองสามร้อยชีวิตเนี่ยสื่อนะฮะ เป็นโอกาสเดียวที่คนคนเดียวจะกับลุงพลมายืนอยู่ด้วยกันเนี่ย จะสามารถพูดอะไรได้อะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าลุงพลเนี่ย มีสื่อตรงข้ามเขาหมดเลย เขาพูดอะไรไม่มีใครเชื่อครับ ลุงพลจะพูดอะไรไม่มีใครเชื่อครับ ภาพทั้งหมดที่ที่ปรากฏเมื่อวานเนี่ยมันปรากฏทั้งประเทศ แล้วสอง สองคนนี้ทำให้เรื่องนี้กระจ่างได้ สองคนนี้ทำให้เรื่องนี้กระจ่างได้นะครับ ใช้พวกเขาเองนั่นแหละครับ ใช้ความฉลาด ให้พวกเขาเองนี่แหละครับ กระจายข่าวครับ เรียกว่าโอ้สุดยอดเลยนะ จนเฉพาะคดี เพราะว่าลุงทนายตั้มเขาดูแลคดีนี้คดีเดียวนะครับ นะแต่ลุงพลมีแปดคดี ดังนั้นทุกทนายเนี่ยถือว่าผมก็บอกตลอดนะ การได้สามทนายนี้มาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ทนายรัชพล ทนายสมเกียรติ ทนายตั้มไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เพียงแต่ว่าทนายตั้มมันจะแปลกหน่อยคือ ต้องให้ลุงพล มัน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 ต้องแลกครับ กรณีคดีน้องชมพู่มันต้องแลกครับ ทนายตั้มรอ ทนายตั้มจะได้ ทำงานอย่างเต็มที่เมื่อลุงพล ถูกดำเนินคดีฮะ หรือลุงพลเป็นผู้ต้องหาไงฮะ มิฉะนั้นทนายตั้มจะเข้ามาไม่ได้ ในเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ได้ มันก็เหมือนอะไรบังเอิญว่าขณะที่ลุงพลยืนอยู่ระหว่างที่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่อึดอัดนะครับ นะ มันเป็นเรื่องที่อึดอัด แล้วลุงพลทนายตั้มก็ไม่สามารถเข้ามาวุ่นวายได้ เพราะว่ามันยังไม่ปรากฏ แต่ผมเชื่อว่าทนายตั้มก็ทำงานลับๆอยู่ เพราะให้เห็นการมองของทนายตั้มเนี่ยมันมองเป็นคนมองที่เขาเรียกว่าแยบคายใช้คำว่าแยบคายฮะ การเห็นอะไรที่แยบคายต้องบ่งบอกว่าการเรียนจบโดยตรงทางกฎหมายเนี่ยทุกคนจบกฎหมายโดยตรงเยอะครับ ก็อยู่ที่แต่ละคนอีกนะฮะ ทุกความรู้ มีคนรู้มาก แต่การนำเอาไปใช้เนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ย นำไปใช้ความรู้นั้นได้ไปเอาไปใช้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ คนจบวิศวะเหมือนกันแต่เวลาไปทำงานจะต่างกัน คนจบบริหารเหมือนกันไปทำงานจะต่างกัน คนจบกฎหมายเหมือนกันแต่เอาไปทำงานและความแยบคายความแทงตลอดในความรู้เขาเนี่ยมันจะต่างกัน นะครับ ดังนั้นทนายสามท่านนี้มาด้วยความไม่บังเอิญนะฮะต้องเป็นถ้าเป็นความรู้เนี่ยก็เรียกว่าต้องทำอะไรร่วมกันมา อย่างหนึ่งอย่างใดที่ต้องมาร่วมหัวจมท้ายมาร่วมกันทำอย่างหนึ่งใดนะเพื่อให้ คนคนหนึ่งที่ มีคนเห็นแล้วก็เห็นว่า ต้องเอาใจช่วยเขาอะ เรียกว่ามากลุ่มก้อนเดียวกันก็ไม่เยอะนะเอ้ยก็ไม่มากก็ไม่น้อยนะฮะ เอฟ ซี ลุงพลทั้งประเทศก็ไม่น้อยนะครับ เรียกว่ามีแต่ใจทางบุญด้วยมีแต่ใจทางบุญด้วยนะฮะ มันก็แปลกนะ ตอนนี้ผม ผมมุ่งอย่างเดียวคือให้ทุกคนอยู่ในศีลในธรรมอยู่ปกตินี่แหละครับ ลุงพลเองก็อยู่ในศีลในธรรมปกติต่อไปนะครับ นะทนายก็ทนายสายสายบุญ สายสายศีลสายศีลสายบุญอีกนะฮะ มันมาประกบกันฮะ นะครับ ส่วนทางโลกใครที่จะเอาความชั่วเอาความไม่ดีเพื่อเอาชนะก็ ให้คุณทำไปเถอะครับถ้าคุณยังไม่สำนึกนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะ มาดูอย่างนี้นะครับว่า เมื่อมันพลิกนรกขึ้นมาได้เนี่ยนะ ผมใช้คำว่าพลิกนรกนะฮะ ไม่ใช่ไม่ได้พลิกนรกที่เอาข้าวเหนียวจ้ำนะ <laughs> นะครับคนละคนละพลิกอันนี้พลิกพลิกล็อกนะครับพลิกล็อกขึ้นมา มันทำให้หลายคนนะฮะที่อยู่ตรงข้ามลุงพลเนี่ย แน่นอนครับ ต้องเจ็บปวดใจฮะ นะ อาจารย์ผมไม่ ไม่เป็นพยานนะ <laughs> ไม่เป็นพยานนะนะอะไรนะ นะครับนะ ลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อพลิกนรกขึ้นมาแล้วเนี่ย นะสวัสดีครับทุกท่านนะครับ นะพลิกนรกให้ชีวิตลุงเนี่ย สามารถพุ่งขึ้นมาใหม่ครับพุ่งขึ้นมาใหม่ และเป็นการพุ่งที่แปลกนะครับพุ่งครั้งนี้ พุ่งแบบเคลียร์นะฮะเคลียร์ใช้คำว่าเคลียร์นะ เหมือน เหตุการณ์นี้มันมีการเคลียร์ให้ลุงพลเยอะเคลียร์ขนาดไหนครับก็เคลียร์ขนาดว่าคนที่ เรียกว่าเป็นเซเลบในด้านความรู้ต่างๆที่มาวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ เรียกว่ามีต้นทุนสูงๆในสังคมเนี่ย เริ่มมาพลิกตัวเองเหมือนกัน พลิกความคิดตัวเองเหมือนกัน นี่ไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายนะครับที่ให้เขาจะเห็นเหมือนพวกเราเห็น เมื่อพวกเราเห็นปุ๊บพวกนั้นเขาก็เห็นด้วย คนที่พูดไปในแนวแนวว่าลุงพลเป็นคนผิดอะไรเนี่ยเริ่มพลิกด้วยเริ่มพลิกด้วยครับดังนั้นเรื่องนี้เรื่องจริง ไม่ใช่เรามาเห็นคนเดียวนะครับ กลุ่มนักข่าวนักนั่นนักวิชาการ ตุลาการอะไรเขาเรียกว่า อัยการอัยการบางท่านนะครับ ที่มาเป็นการวิเคราะห์ นักกฎหมายหลายคนเริ่มจะพลิกตามครับนี่ พลิกตามเมื่อวานเท่านั้นครับทุกคนจะเห็นในมุมมองเดียวกันเหมือนผมเห็นเนี่ยเหมือนท่านเห็นเนี่ยเห็นไหมครับ เพราะทนายตั้ม นำให้เรื่องนี้กระจ่างขึ้นมา ในดงที่ทนายตั้มกับลุงพลเดินเข้าไปอ่ะ มันมืดมิดมาก หนาวเหน็บมืดมิด ชนิดที่ว่าไม่มีใครไปพลิกสถานการณ์ด้านหน้าเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระหว่างตำรวจกับลุงพลเลยนะครับ มันเป็นตำรวจกับลุงพล ในการขอหมายจับมันมีสองสองแง่งนะฮะขอหมายจับจับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งต้องส่งไปทางอัยการ นะฮะ แต่เขาบอกว่าเมื่อส่งไปถึงศาลแล้ว ก็เหมือนกับว่า ก็ส่งถึงศาลแล้ว ก็มีการต่อสู้ระหว่างบนศาลของตำรวจกับทนายเท่านั้นฮะ มันถึงศาลแล้วล่ะนะฮะเพราะหมายจับแล้วก็แสดงว่ามันข้ามมาแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนั้นที่บอกว่าจะแขวนหรือไม่แขวนคงคงทิ้งไปแล้วนะคงทิ้งไปแล้ว ทีนี้เราเห็นสื่อไหมครับท่านท่านยุคนเขาก็พูดตบท้ายดีๆนะ คุณ ไอ้สื่อเนี่ยสื่อนี่เขาไม่ยอมนะครับเขายังพยายามที่จะไปหาแง่หามุมหาอะไรของเขาอะ มาใส่ร้ายกล่าวหาอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาบอกว่าสื่อนี่เนี่ยทำตัวเหมือนท่านเหมือนทนาย <laughs> สื่อทำตัวเหมือนทนายสื่อเหมือนทำตัวเหมือนตำรวจสื่อทำตัวเหมือนพนักงานสืบสวนสอบสวนนะฮะ ไปค้นหาเองเลยครับไปบอกว่านี่มี ระวังนะโดยเฉพาะสื่อยูทูบเบอร์เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขียนแบบเหมือนเดิมครับเขียนเหมือนทุกทั้งตลอดปีที่แล้วเนี่ยวิธีวิธีการเจาะหัวเขาเนี่ยนะครับเรียกว่าวินิสมาลามาก อึกทึกคึกโครมมากนะ คุณไม่ต้องไปหาหรอกครับ คุณรอรายงานข่าว เท็จจริงทั่วปกติก็พอ รอข่าวจากตำรวจก็พอรอข่าวจากทนายตั้มก็พอคดีนี้คุณไม่ต้องไปแสวงหาข้อมูลเอง คุณทำเรื่องอื่นบ้านเมืองก็ทำไป นะคุณไม่ต้องมาทำเรื่องนี้มากมันเข้าสู่แบบนี้แล้วไม่คุณไม่ต้องมาเกลียดชัง เกลียดชังมากจนต้องอยู่ไม่ได้นะนะครับเพื่อมันทำเรตติ้งไม่ต้องนะครับ มีการบอกว่าไปเจอ พยานใหม่บ้างไปเจอหลักฐานใหม่บ้างอะไรเนี่ย ผมถามคุณว่า เรื่องมันไปถึงตำอ่าไปถึงศาลแล้ว เรื่องไปถึงศาลแล้ว นะครับคุณจะมาพูดทำแมวอะไรเนี่ย เรื่องมันถึงศาลแล้ว มัน ตำรวจเขาเพียงพอในเรื่องนั้นแล้วทำเรื่องขึ้นไปแล้ว คุณจะมาหาหลักฐานใหม่ทำไมหนึ่งปีอ่ะหนึ่งปีคุณไปหาหลักฐานที่ไหน คุณจะไปหาพยานบุคคลใหม่ในหนึ่งปีเนี่ย ก็เชิญนี่ คุณกล้า คุณกล้าพนันช่องคุณไหมล่ะยุบยุบ ยุบช่องเลยถ้าคุณจะเล่นกันในยุบช่องเลยนะครับ สำนวนตำรวจสรุปไปส่งศาลจะฟ้องกันแล้วเนี่ยแล้วคุณจะมาหาหลักฐานใหม่ทำแมวอะไร นะครับ คุณทำเหมือนกันยังไม่ฟ้องอ่ะ คุณทำเหมือนว่าตำรวจยังไม่ฟ้องลุงพลคุณจะได้ประเคนหลักฐานใหม่มา หนึ่งปีจะไปหาคนไหนอีกครับ หนึ่งปีคุณฝนตกฟ้าร้อง อ่าอยู่ในภูเขาอยู่ในสถานที่เกิดเหตุหมดแล้วอ่ะน้ำไหลไปหลายน้ำเซาะไปหลายรอบแล้วนะคุณจะไปหาหลักฐานอะไรอีก คุณจะไปหาหลักฐานอะไรอีกในบริเวณนั้นอ่ะ คุณจะไป